สวัสดีค่ะ อุ้ยรวิวรรณ จินดาค่ะ อยู่ใน Yes I'm Back นั่นเอง
เรายังมีลำธารไหลริน เรายังคงได้ยินเสียงลม
อุ้ยยังกลับไปทำงานเบื้องหลังนะคะ ยังอยู่ในวงการไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ยังอยู่เบื้องหลังทีวี เบื้องหลังวงการวิทยุอะไรเงี้ยนะคะ ยังทำงานอยู่ค่ะ แต่ก็ไปอยู่ฝ่ายบริหารซะส่วนใหญ่
ทะเลเขียวครามเกลียวคลื่นงามเมื่อยามซัดทราย
ต่างมากค่ะ ต้องบอกว่าถ้าถามใจจริงๆ คือมันมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ทำงานบริหารด้วย แล้วบางวันก็จะต้องมีรับงานอีเวนต์ งานร้องเพลงอะไรเงี้ยนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองแบ่งตัวเองเป็นสองภาคอะ มีแบบว่า <laughs> มีมารขาวมารดำอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาทำงานบริหารก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะ ต้องบอกว่ามีทั้งซีเรียส มีทั้งดุ มีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้อะไรที่ตรงกับ deadline ที่เราวางเอาไว้ หรือว่างานไม่ success ตามที่ เรา promise กับทุกๆคนเอาไว้อะไรเงี้ย
ฟ้าเดียวกัน
สองเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเนี่ยเล่นเป็นหนังของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยนะคะ เล่นกับพี่เบิร์ดกับพี่ปูอัญชลี เรื่อง อีกครั้ง ชื่อหนังเนี่ยเรื่องอีกครั้งนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นหนังของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะคะ เล่นกับพี่ต้นสุชาติชวางกูลกับคุณปิยนุชนาคคง เรื่องนี้ชื่อยิ้มเล่นอยู่สองเรื่องค่ะ
บ้านหลังใหญ่ ปลูกไว้ใต้แสงจันทร์ที่สดสวยงามเพดานมีเดือนเพดานมีดาวภายใต้เงาของฟ้าเดียวกัน ล้วนแต่รักกัน